สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรบ้านๆตามใจบีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อนะคะ น้ำก็ขึ้นหอดหลังบ้านแล้วนะคะ อัปเดตล่าสุด ต้นบักฮุ่งก็ล่มนะคะพี่น้องเห็นบ่ ถึงหลังคา หล่นไปหลายหน่วยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าน้ำหอดใสนะคะ อันนั้นเป็น ประตูหลังบ้าน รกมากนะคะ จืด พูดอะ ตรงนั้นเป็นป่าหญ้า ปลูกหญ้าไว้บ่ได้เก็บกู้เลยพี่น้อง น้ำมาแล้วนะคะทุกคน ฟืนกับบ้านได้ฟันนะคะ อันทางหุ่นก็จะเป็นต้นกล้วยที่สิได้ไปกลนออก ท่วมต้นกล้วยข่อยนะคะ ประตูทางเขา โอ้ยยุงก็หลาย มื้อแลงนี่ถ้าตกอีกนี่ก็ ขึ้นแบบ บ่หวาดบ่ไหวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นกล้วยพี่น้อง อันปีหกสองเมื่อกี้ปีหกสองอันปีนี้ปีหกสี่นะคะเนาะ ปีหกสองนี่น้ำท่วมเนี่ยค่ะท่วมเบิดเลย ท่วมเบิดแถวนี้ท่วมเบิดนะคะท่วม อันอยู่ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยพ้อน้ำท่วมบ้านเจ้าของจักเทื่อไม่มีปีหกสองอะค่ะท่วมท่วมคักท่วมแน่นะคะ ปีนี้ก็เฝ้าระวังคือกันค่ะ ดูค่ะ ต้นกล้วยข่อย น้ำท่วมแล้วจ้ะพี่น้อง ต้องฟ้าวก้นออก ถ้าสัน ท่วมคักอันนั้นเป็นบ้านตรงขามนะคะ น้ำ ตรงนี้จะเป็นอ่าเขตบริเวณบ้านนะคะ อันนี้คอกเป็ดข่อย สิขึ้นมาฮอดคอกเป็ดคอกไก่ข่อยบ่บุนะคะแล้วก็สิเก็บพวกนี้ขึ้น น้ำขึ้นมาหลายเติบแล้วเห็นเห็นจังสันกะ เลิกเด้ค่ะเลิกอยู่ค่ะพี่น้อง ต้นบักนาวจักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ต้นบักนาวกับต้นกาแฟนะคะ ต้นกาแฟ บ่ทันใหญ่แล้วมันอยู่ในหุ่มโพดนะคะเดี๋ยวสิตัดหุ่มออก แต่ว่า จักสิแนวใดจะที่สำคัญคือต้องย้ายต้นกล้วยออก อันนั้นต้นกล้วยหอมหอมทองนะคะ กล้วยหอมทอง คิดว่าปีนี้น้ำสิบ่ท่วมมาถึงนี่นะคะ ก็เลยเอาไปปลูกไว้ แต่สรุปแล้วน้ำท่วมนะคะ ถ้าบ่รดนี่คือ เรียบร้อยแน่นอนนะคะค่ะ ประมาณนั้นไก่ก็หลายช่วงนี้ปลูกหยังบ่ได้บ่ทันมีคลิปอิหยังเพราะว่า เลี้ยงไก่นะคะพี่น้องไก่หลายคักนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือหลังบ้านนะคะหลังบ้าน กอไผ่ที่บีเคยสับเพชรคลิปสับหน่อไม้กอหน่อไม้จะอยู่ตรงนั้นนะคะ สองกอสามกอจัง อันนี้จะเป็นป่าหญ้าค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง ทางบ้านหมู่เจ้าท่วมบ่เป็นจั่งใดฮอดไสแล้วอัปเดตให้ฟังหน่อยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิ เพียงเท่านี้แหละค่ะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งน้ำขึ้น แบบหลายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ